อันนี้ใครเฮ้ยทำไมโทรไม่ได้
คนคนที่สองอ่ะคนที่สองไม่เห็นยังไม่ทันจะดูหน้าเลย เอออันนี้นั่งหน่อยสาวใหญ่หน่อยใหญ่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง อายุยี่สิบหก น้องซาร่า น้องซาร่า
สูง
ร้อยหกเจ็ด
ร้อยหกเจ็ดว่าสูงเกิน
ดีชอบสูงยาวเข่าดี ติดชึ่งได้
เรียนนมได้พอดีเลยนะ
สูงยาวเข่าดีเลย
สนใจไปดูนมด้วยไปด้วย
อ่า
เราตีคุกวงในอย่างเดียว
สนใจคนไหน มันอยู่สนใจคนไหนจริงเลย เดี๋ยวโทร อันนี้อายุยี่สิบห้า อันนี้เบญจเพส
โอ้โหเอาดีดีดีไม่ติดคุก
เนี่ย เนี่ยเบญจเพสนี่ดีเข้ามา เพราะอะไรเปล่า อาจารย์ช่วย ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้
เออ
จะได้ไม่มีทุกข์มีสุขมีโรคมีภัยนะ
เออ
อาจารย์จัดให้ นะ นี่
ใครอาจารย์
ณณดาบทอง เนี่ย ไปทำให้ผมไปทำแต่เมียผมเมียผมด่าไปเอามาจากไหนไอ้ยูมันสอน ไอ้เด็กเหี้ยมันสอนให้ทำอย่างนี้เหรอ
นั่นแหละ
ไอ้เม่นก็ทำไอ้เม่นก็ทำไอ้นี่ก็ทำเวลาเจอ
เออ
ไอ้เม่นมาทำอะไร ไปทำให้แสงดาวแสงดาวด่าชิบหาย เนี่ยจะเลิกกันก็เพราะอย่างนี้แหละแหม แหมทีนั้นไม่เห็นบอกว่าเลิกเลยไม่เอาเอา อ่ะอย่าบอกนะว่าอัดวิดีโอตัดตัดออกนะไม่เอานะ
ไอ้เด็กเหี้ย
สมบูรณ์แล้วบอกสมบูรณ์
ล้อเล่นคอนเทนต์คอนเทนต์ไอ้ดาว
สมบูรณ์แล้ว
บริหารลิ้นนี่ไงคนคนตื่นหีอ่ะไอเนี่ย อายุยี่สิบสี่ สูงร้อยหกสิบ น้องฉีดวัคซีนแล้วนะคะสามเข็ม
ฉีดวัคซีน
พิกัดศรีนครินทร์ห้าหกอ้าว อยู่ตรงบางนานี่เองนี่หว่า
ก็ไกลก็แถวเนี้ยแหละ
มันตรงปกว่าอุ้ยแต่นี่มันใหญ่ดีว่ะ
คนที่สอง
น้องซาร่า
อืมไม่ต้องเลือกแล้ว
คนที่สองน้องซาร่า
หุ่นดีศรีนครินทร์ห้าหกเหมือนกันพิกัด
ใช้ได้เลย
ขอแกงเดียวกัน
แก๊งเดียวกัน แก๊งเดียวกันหมดเลย พวกนี้อยู่ร้านเราเปล่าวะ น่ารักหุ่นดีอกแท้ จูบแรกได้
เอ้
เอางี้นะผมเล่าอะ
งานดี
เอาผมเล่าเงี้ย
อ่า
มันมีเด็กร้านร้านเราเนี่ยแต่ไม่ต้องบอกว่าใครหรอกเดี๋ยวมันเสียหาย
อ่า อ่า
ที่ไปที่ไประยองอะไม่ต้องพูดแค่นี้รู้จ้ะ
อ่า อ่าอ่า
ตอนนี้ไปอยู่กับกลุ่มเด็กวัดด่านแล้ว
เหรอ
ใช่เป็นเป็นเด็กของซอยวัดด่านผมเห็นเลย ในเฟซขึ้นแต่เรื่องของเขาเขา ที่ที่ที่ไปกับเด็กของเราไง
อืม
ที่ไปตามเราทีหลังอ่ะ
ที่ ที่ที่พูดเมื่อกี้นี้ในร้านข้าวมันไก่อะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ไปอยู่ไปอยู่กับเด็กวัดด่าน เรารู้เลย
อ๋อ
โอ้โลกมันกลมอะเฟซนี่มันจะเชื่อมอะไรให้รู้หมดเลย
มันแบน
ฮะมันแบน มันกลมหรือมันแบนอมแบน
แบน
อยู่เอาไงเอาไง
ยิ้มสวยอกแท้งานดี
โลกกระกลมแต่มันแบน
อ่าตกลงเราจบกันยังไง
ใจ จูบแรกงานดีหุ่นดีหน้าฟัด
โอ้โห พอละดีหมดแหละพวกนี้
อืม
ไม่มีอะไรไม่ดีหรอก
พอมาจริงๆนะ
อ่า
เคยมาส่งคนนะ
อ่า
เรียกมาจาก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเขารู้ว่าพี่ส่งใครบ้าง โอเค
เคยมาส่งแล้วก็
อ๋อส่งส่งไลน์มาส่งไลน์มา <laughs> ให้พี่ไก่กับพี่สมชายอ่ะ
ยูมีอายุมีไลน์ไหมเดี๋ยวส่งไลน์
เดี๋ยวแอบไปเดี๋ยวแอบไป
เออ
ส่งไลน์ให้ ยูเดี๋ยวส่งในไลน์ให้
โอเค
นะ
ทำไมเขาต้องบอกว่า ทำไมเขาต้องบอกว่าใช้ไลน์เพราะอะไร
ก็ทางนี่ไงใจไลน์ก็คือทางนี่ไง
อ๋อ
ไม่ต้องไปมีที่ไม่ต้องโอนก่อนเจอจะเจอถูกใจจบครับ
อ๋อ
จะใช้ได้
อันนี้
คือถ้าถ้าเป็นภาษาของ
ไม่ใช่บอกอยู่สิครินทร์ไม่ใช่
แจ้งเตือนนะคะ ทางค่ายไม่มีนโยบายเรียกเก็บเงินลูกค้า
แบริ่งลาซานแถวนี้ไม่ใช่เหรอ
สำโรง
แบริ่งลาซานสำโรงแถวนี้แหละ
เพื่อการเข้าสมัครสมาชิกหรือโอนมัดจำใดๆทั้ง
sideline ก็พวกหาหานอกตู้